สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาพับเหรียญโปรยทานเป็นลายเบสิกลายนี้กันนะคะ ลายนี้เป็นลายที่สวยแล้วก็ทำไม่ยากด้วย มือใหม่ที่เพิ่งหัดทำก็สามารถฝึกทำได้นะคะ เป็นอีกลายหนึ่งที่ประหยัดริบบิ้น และก็ประหยัดเวลาในการทำ อยากให้ลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าชอบลายนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำแล้วก็ฝึกทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย เริ่มขั้นตอนแรกให้เรามาเตรียมในส่วนของริบบิ้นก่อนเลยนะคะ ริบบิ้นที่ใช้วันนี้ก็จะเลือกใช้เป็นของตาลาคังเหมือนเดิม ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบริบบิ้นกากเพชร เราจะเลือกใช้เป็นขนาดริบบิ้นเบอร์สองนะคะ จำนวนทั้งหมดสี่เส้น แล้วก็จะตัดความยาวอยู่ที่เส้นละ ยี่สิบห้า เซนติเมตร เสร็จแล้วก็จะตัดปลายริบบิ้นให้เป็นปลายแหลมแบบนี้ทั้งสองด้านเลย เวลาที่เราสอดเราจะสอดได้ง่ายนะคะ ต่อมาเราก็จะมาเริ่มลงมือพับกันเลย โดยที่เรานะคะจะพับริบบิ้นลงมาก่อน ความยาวที่พับในส่วนของตรงนี้ก็จะอยู่ที่ สิบ เซนติเมตรนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำริบบิ้นมาขึ้นฐานสี่ เราจะแยกเอาเส้นที่หนึ่งออกมานะคะ ตั้งไว้แบบนี้เลย แล้วก็เอาเส้นด้านสั้นนะคะ ขึ้นมาไว้ด้านบนแบบนี้ ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ต่อมาเอาเส้นที่สองมาคล้องเข้าไป เส้นที่หนึ่ง เอาเส้นที่สามคล้อง เส้นที่สอง เอาเส้นที่สี่นะคะ จับมาแบบนี้เลย แล้วก็สอดเข้าไปในรูที่หนึ่งตรงนี้ นี่นะคะ เราจะสอดให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแบบนี้เลย เสร็จแล้วจับกลางออก แล้วก็ล้วงเอา เส้นที่สามนี้เข้ามานะคะ แล้วทีนี้ก็จัดให้ริบบิ้นกระชับเลย จะได้เป็นฐานสี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราจะนำเหรียญใส่เข้าไปในขั้นตอนนี้ แล้วก็จะพับเก็บเหรียญตามแบบที่เราถนัดเลย เริ่มจากคู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ พับขึ้นไปด้านบน ด้านซ้ายนะคะ ก็พับมาด้านขวา ด้านบนนะคะ ก็พับลงมาด้านล่าง ด้านขวามือเส้นนี้ก็จับโค้งนะคะ แล้วก็สอดล็อกเข้าไปในรูตรงนี้ นี่นะคะ แล้วก็ดันจัดให้ริบบิ้นกระชับเลย พร้อมกับกดทั้งสี่ด้านให้เป็นรอยพับไว้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้ ทีนี้ให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมานะคะ เราก็จะ เอาเส้นสั้นฝั่งขวามือก็คือเส้นนี้สอดล็อกเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยเราจะสอดไปตามแนวริบบิ้นเส้นเดิมของเขาเลย สอดเสร็จก็กดให้เป็นรอยพับไว้นะคะ เอาเส้นสั้นเหมือนเดิม นี่นะคะ สอด ไปตามแนวเส้น สอดแบบนี้นะคะ ให้ครบทั้งสี่เส้นเลย เสร็จแล้วเรียบร้อยก็จะได้แบบนี้นะคะ ทีนี้ให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมา เราจะมาทำจากเส้นด้านบนตรงนี้นะคะ ให้เราบิดปลายริบบิ้นไปทางด้านขวามือแบบนี้เลย แล้วก็บิดลงไปด้านล่าง ลักษณะนี้นะคะ ม้วนออกด้านนอก นี่นะคะ แล้วก็เอาปลายมาสอดเข้าไปในรูด้านข้างตรงนี้เลย ปลายก็จะโผล่ออกมาตรงกลางแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะหมุนแล้วก็ดึงริบบิ้นให้กระชับนะคะ ก็จะได้ทรงกลีบแบบนี้เลย ทีนี้เราก็จะทำเส้นด้านบนเหมือนเดิม จับริบบิ้น บิดไปทางด้านขวามือ แล้วก็บิดลงไปด้านล่าง ม้วนหนึ่งครั้งออกด้านนอกนะคะ แล้วก็เอาปลายมาสอด ในรูด้านข้างตรงนี้นะคะ นี่ปลายก็จะโผล่ออกมาตรงกลาง แล้วทีนี้เราก็จะดึง ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็จะทำแบบนี้นะคะ เหมือนกันให้ครบทั้งสี่เส้นเลย พอครบแล้วเราก็จะได้ริบบิ้นเข้ามาอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำเกสรด้านใน ก็จะเริ่มจากเส้นด้านซ้ายมือนะคะ เราจะพับเส้นด้านบนลงมาก่อนแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเส้นด้านซ้ายนี้ดึงขึ้นไปด้านบน นิ้วชี้ประคองไว้นะคะ แล้วก็โค้งกลับลงมาด้านล่างแบบนี้ สอดใต้เส้นที่เราพับตรงนี้เลย ปลายริบบิ้นจะโผล่ออกมานี่นะคะ ตรงกลีบตรงนี้นะคะ นี่สอดออกมาเลย ถ้าเราสอดแล้วไม่ทะลุออกมาแสดงว่าริบบิ้นเข้าไปหลบในกลีบตรงนี้นะคะ ทีนี้เราก็ดึง ดึงประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องดึงแน่น แล้วก็หมุนหนึ่งครั้ง เอาเส้นด้านบนลงมาเหมือนเดิม แล้วก็ทำเส้นด้านซ้าย บิดปลายนะคะ ชี้ขึ้นไปด้านบน นิ้วชี้ประคอง แล้วก็โค้งกลับลงมาด้านล่าง โค้งกลับลงมาด้านล่างนะคะ แล้วก็สอด ใต้เส้นที่เราพับ ปลายริบบิ้นจะทะลุออกมาด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ดึง แล้วก็หมุนนะคะ เอาเส้นด้านบนลงมาเหมือนเดิม แล้วก็ทำเส้นด้านซ้าย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันให้ครบสี่เส้นเลยนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ทีนี้กลีบไหนที่ไม่เท่ากันเราก็จัดแต่งในขั้นตอนนี้ นี่นะคะ สวยงามแบบนี้แล้วเราก็จะใช้กรรไกรฟันโค้งของเรานะคะ มาตัด ตกแต่งในส่วนของริบบิ้นที่เหลือนะคะ ก็จะตัดตรงไปเลยแบบนี้นะคะ ตัดออกทั้งสี่ด้านเลย ต่อมานะคะ เราก็จะมาติดตกแต่งนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับตัวชิ้นงานของเรา โดยที่เรานะคะจะใช้เป็นกาวร้อน หยอดกาวลงไปแบบนี้ แล้วทีนี้นะคะ ก็นำเอาลูกปัดของเรามาแปะลงไปแบบนี้เลย นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว สวยและก็น่ารักมากๆเลย ทำไม่ยากด้วยนะคะ ประหยัดริบบิ้น อยากให้ลองทำตามกันดูนะคะถ้าชอบลายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย